และแล้วบ่าวโบ้ก็อยู่บนนะฮะสะพานสูงๆนะฮะจะมองเห็นความสวยงามของถนนที่ บอกกันเลยว่านะฮะถนนในเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทย ตรงดิ่งและมีความยาว สิบหก กว่าๆกิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเอ๋ยบ่าวโบ้เองเห็นแล้วก็ถือว่าโอ้โห ไหลมาเห็นไหลมาสัมผัสความจริงของแท้ณตรงนี้นะฮะวันนี้มีโอกาสได้มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะพร้อมด้วยมากับบ่าวทองเนี่ยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลยกะ สัมผัสถนนคือเก่าคือเดิมเนี่ยตามสไตล์ของบ่าวโบหนุ่มลาวคนนี้พี่น้องเอ๋ยนะเห็นแล้วก็บอกเลยว่าชื่นหัวอกชื่นหัวใจเนี่ยได้เห็นถึงความศิวิไลซ์ของประเทศไทยเนี่ยฮะบอกกันเลยว่าเห็นแล้วจะหลงรักถนนเด้อพี่น้องเอ๋ยคือจังบ่าวโบเนี่ยมาเห็นแล้วสัมผัส ถามว่าเป็นหยังบ่าวโบคือจึงมักถนนแท้มักถนนแท้พี่น้องเอ๋ยนะ ความในใจก็บอกไปหลายเทื่อแล้วบอกไปหลายเทื่อแล้วเลยฮะวันนี้ก็อยากจะบอกอีกทีนึงว่าโอ้โหคักหลายสุดยอดหลายคุณนะ เกาะกลางถนนเกาะกลางถนนเนี่ยฮะ
ที่ติดตาม
อ่าโถ
โอ้ถูกพี่น้องเลย
เห็นบ่ว่าท้องเห็นบ่
โอ้สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีกแล้วตรงกลางคือมีเสาใหญ่แท้ขอนึกว่าทางด่วนได้บ่ท้อง
แมน บ่ทำอิฐเขาว่าไอ้ เป็นเสาไฟที่เขาเขาเจ้าอ่ะติดอยู่สนามบิน
ป้าโถว่าสันบ่
แม่นนี่ความใหญ่คือกันความสูงคือกันแต่ว่ามันมีหลายหลอดเด้ต้นหนึ่งน่ะ
โอ้ว่าสันเนาะอ่าช่องเนาะ
แม่น เนี่ยอันนี้คือหลอดไฟที่เขาเจ้าติดอยู่สนามบินแต่อยู่ประเทศไทยเขาติดถนนติดใส่ถนน
โอ้
เพื่อความสว่างแต่ว่า หลอดไฟมันหลอดไฟธรรมดาและสปอนไลท์พุ่นเด้
สปอตไลท์ผมได้อายเอ้ยเอาจากฝั่งนี้มุ่งหน้าไปชัยนาทบ่าวทองมาฝั่งนี้บ่าวทองมาฝั่งนี้
ฝั่งนี้ไปทางชัยนาทนั่นมา โอ
แมน้ ฝั่งนี้มุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่คือถนนที่สวยนะฮะและงามมาสันป้าตัวฝั่งหน้า ออนซ่อนหลายพี่น้องออนซ่อนหลายออนซ่อนอีหลีออนซ่อนประเทศไทยเห็นแล้วบอกเลยว่าอยากจะเก็บไปไว้อยากจะเอาไปใส่อยู่ที่บ้าน แต่ก็เป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มุมฝั่งนี้นะฮะบาวโบเองถ่ายคลิปวิดีโออยู่ตรงหน้าโรงเรียนนะฮะบ้านหานแจ่มใสเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ วัดลาวทองนั่นเองนะฮะ นี่มุมนี้เนี่ยจะเห็นเหมือนมีถนนที่เป็นคู่ขนานนะฮะบ่าวโบเองสงสัยนะฮะและก็เคยถามหลายๆคนเนี่ยถนนที่เป็นคู่ขนานคุณบอกว่าจะเป็นตรงที่มีจุดชุมชนใหญ่ๆเนาะพี่น้องเอ๋ย มาเห็นมาเบิ่งไกลๆนี่ถนนคอนกรีตอย่างดีตรงกลางปลูกต้นไม้อย่างสวยงามนี่ฮะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยและบ่าวโบเคยสงสัยแหละกับมูนี่มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งว่าถนนที่สวยที่สุดนะฮะถนนที่อยู่ในเมืองสวยและตรงดิ่งและก็สวยที่สุดนะฮะอยู่ตรงนี้สุพรรณบุรีนั่นเองนะฮะยังของแชมป์คือเก่าคือเดิมนะฮะ กะ สงสัยคือกันแหละกะ เอฟ ซี เพิ่นอาจจะสงสัยบาโบว่าเอ้ยบ่แม่นได้บาโบถนนที่สวยที่สุดบ่แม่นตรงนี้ได้ว่าซั่นนะฮะ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปชมเบิ่งด้านล่างเนาะพี่น้องว่ามันเป็นอะไรทุกคน
อ้าว มื้อนี้สิถามบ่าวทองได้ไปไสวะเนี่ย
ฮะ
สิถามเจ้าได้วะเนี่ย นี่แหละถนนที่สวยที่สุดจะว่าสวยอยู่บ่
โอ้งามงามแห้งอีหลี สวยงาม แล้วก็กว้างหลายเลนอีกต่างหาก
ไปไสก็สวยไปไสก็งามเจ้าคือสิงามสุหมองสุแจแท้
แม่น เอา ค่อยว่าไอ้ ถนนอ่าอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีค่อยว่างามเป็นพิเศษได้ค่อยว่า
โอ
งาม้เป็นพิเศษเลยเป็นพิเศษเป็นพิเศษจังได
จังใด
เพราะว่า มันซื่อมันตรงแล้วก็งามแล้วก็ปูคอนกรีตหลายเลนเด้
อ๋อ
ขนาดอันนี้อยู่ต่างจังหวัดเด้ แต่
ยังขนาดนี้
แม่นต่างจังหวัดมองจังหวัดอื่น มันกับถนนคือกันแต่ว่ามันต่างกันเด้
จังสีหน่อยเนาะ
แม่นแต่ตัวนี้นี่โอ้สวยงามอีหลีคักขนาด
โอ้ยจากทางบนพามาท่องไปเบื้องข้างล่างกันแล้วกันได้
ไปไป
ไปเดี๋ยวเราไปเบื้องข้างล่างกันพี่น้องเอ๋ยนะว่า
ไปเบิ่งข้างล่างกันเนาะพี่น้อง
จะเป็นแบบใดนะนี่คือคอนกรีตนะฮะตรงกลางจะเป็น เหมือนเป็นเกาะกลางแล้วก็ปลูกต้นไม้มีเสาไฟสปอตไลท์ให้แสงสว่าง นะฮะนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์สิ่งที่บ่าวโบเองเห็นและสัมผัส ไปพร้อมๆกันกับทุกท่านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านล่างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวโบก็จะ ขับรถไปด้านหน้านะครับไปชมความงามอีกหนึ่งครั้งและอีกหลายครั้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะที่ได้มา จากมุมสูงๆมาท่อง
ไปพี่น้อง แมน
จากมุมสูงๆมาท่องวันนี้สิภาพต้องไปเบิ่งเด้ไปเบิ่งตอนนี้เขาอยู่ที่ถนนคูขนานเนี่ยบ่ท่องด้านนอกเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าอู้หาเล่นพุ่นอ้าย
ขนาน ด้านนอก อู้หาเล่นเด้ทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งในสามทั้งนอกสอง
เป็นสิบ
เป็นสิบเลยวะ
สิบเล่นทั้งสองฝั่งน่ะ
นี่แหละท่านผู้ชมครับนี่คือเพิ่นบอกว่าสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่าว่าซั่นบ่ทอง
ดินแดนบ้านป่า
บ้านป่าจังได๋บ่ทองจะเบิ่งติเนี่ย จะเบิ่งติเนี่ย
เอา
อ้าโธ่
แต่ข้อยก็ว่า แม่นตามที่เขาบอกได้อู่ข้าวอู่น้ำในบ้านป่าอีนี่แหละ
โอ้ว่าซั่นบ่
แม่น
แม่นคือจะว่าเนาะเห็นทงไห้ทงหน้าเนาะ
เออตรงไฮ่ตรงนาก็
และก็มีสิ่งที่ที่เฮาอยากเห็นและเฮาก็เคยไปแล้วคือเพิ่นไปเฮ็ดนาแห้วไปเบิ่งเพิ่นงมงมแห้วเด้
อ่า แม่น
เออโธ่
ไฮ่นาก็หลายนาแห้วก็มี
โอ้ย
เต็มเลย โอ้นี่แหละเนาะจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้โห
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่าพี่น้องเอ๋ยจักแมนจักบ่แมนกับเบิงน้ำกันนะฮะนี่คือถนนนะฮะถนนที่บอกเลยแล้วว่าถนนอยู่ในเมืองนะบอก
อ่า
อยู่ในจังหวัด ที่สวยที่สุดในประเทศไทย
มันก็สวยมันก็งามอยู่เด้นี่ตรงเด่งเลย
โอ้
โอ้ย
เนาะ อายเอ๋ย คือจังหวัดเขาไปเขาไปต่างจังหวัดเขาไปในเมืองนะก็จะเป็นถนนที่แบบว่าอาจจะมีค่อนข้างที่จะบ่กว้างปานนี้เนาะ
แม่น อ่า
แต่ว่ามาเห็นจังหวัดสุพรรณมาโท อ๋อ ป่านมาทางด่วนเครื่องบินจอดได้เลยเนี่ย
ความความความตรงดิ่งนะข่อยคิดว่านะ น่าจะเป็นสนามบินมากกว่านะความตรงความดิ่งความกว้างนะ
เอ อ สนามบินเลยบ่
โว้ยสนามบินเลยแหละ
โอ้ย โพดโพแท้บ่าวทองเนี่ย
เบิ่งตีนี่เบิ่งแต่ไอ้เสาหลอดไฟนี่ก็เป็นเสาหลอดไฟของสนามบินเลยนี่
โอ
สปอต้ไลท์โอนความตรงความ ซื่อความงามโอ้โหความกว้าง
บ้านนั่นคุณมาบ่าวทอง
แม่น
อ่า
เบิ่งตีตรงดิ่งเลย
เอา ต้องถาม เอฟ ซี คนไทยนะครับว่าแมนคือจังบ่าวทองแมนคือจังบ่าวโบบาอยู่บนฮะถนนเส้นนี้นะฮะเป็นถนนที่บอกเลยว่าอ่าสวยที่สุดในประเทศไทยและเป็นถนนที่กว้างในเมืองนะท่านผู้ชมครับ
ว่า อ่า
บ่าวโบเองคิดว่าแบบนั้นนะนะ
แม่น
จะเบิ่งนี่ป้ายชัดเจนนะบ่าวทองเลยนะฮะ
ชัดเจนชัดแจ๋ว
ป้านอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนผู้บริหารนี่แหละเป็นบริหารที่ดีนะฮะย่อมได้สิ่งที่ดีย่อมได้สิ่งที่แบบว่าบริหารแบบจริงใจนี่คือคนไทยนี่คือประเทศไทยอยากได้แบบนี้ต้องทำยังไงบ่าวทองอาจารย์
แม่นแม่น ว้าย ก็ต้อง พัฒนาแหละ
ต้องพัฒนาโอ้โห
พัฒนาต้องคิดต้องสร้างแหละ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเซฟบอกว่าถนนเส้นนี้สิบหกกิโลเมตรบ่าวทองมันบ่แม่นเด้เนี่ย
โอ้ ข้อยว่าคือสิกว้างเด้เอ้ยคือคือ่สิยาวกว่านี้เด้
แม นนะ อื้อหือมื้อนี้มา entertain กับบ่าวทองมื้อนี้บ่าวทองเห็นแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นมากหัวใจถนนต่างจังหวัดประเทศไทยนะฮะบ่คือกับถนนในเมืองกรุงเทพว่าซั่นบ่าวทองว่าซั่น
แม่น แม่น
นะจากก่อนหน้าที่จะไปบ่าวทองในกรุงเทพมาจะเป็นจังไดกับต่างจังหวัด feel มันต่างกันจังได
ต่างกันต่างกันเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่ามันบรรยากาศมันดีเด้ปลอดโปร่งสดชื่นแต่ว่า
จังไดเดี๋ยวนี้จังไดแบบใด โอ้โห และฮะ
แต่ว่าอยู่ในกรุงอยู่ในเมืองมันก็ งามก็สวย อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า เพราะ
ว่าจังไดอ้าย
มันมีไฟแสงสี
ไฟแสงสี
แม่นตึกใหญ่ตึกสูง
และจังสี่มี เอฟ ซี คนไทยเพิ่นสงสัยสงสัยเจ้าเด้
ฮะ
เอฟ ซี คนไทยเพิ่นสงสัยเจ้าว่าไปไสก็ตื่นเต้นไปไสก็สวยไปไสก็งามแม่นเจ้าเว้าแท้หรือเจ้าเว้าอีหลี
เอาบ่สวยบ่งามจั่งใดนี่ตั้งแต่ ว่าง่ายๆซะตั้งแต่กรุงเทพ
โอ
ไป้หาต่างจังหวัดก็เบิ่งแต่นี่คือกันเบิด
โอ้ โอ
ต่างแต่ว่า
้
ต่างจังหวัดเนี่ยต่างแต่ว่าบ่มีตึกใหญ่ตึกสูงแค่นั้นแหละ
โอ้ว่าซั่นบ่
แม่น
อ้าย
อยู่กรุงเทพมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงไฟแสงสีหลายเด้
โอ้อยู่บ้านจะบ่มีบ่ซั่น
ว่ามันก็ยากยากแหน่จักหน่อยแหละ
ยากจังได๋นี่เนี่ย
เอ้า มันมันก็มีอยู่แต่ส่วนน้อย
ไสเพิ่นว่าเพิ่นพัฒนาแล้ว
ฮะ
ไสเพิ่นว่าเพิ่นพัฒนาแล้ว
โอ้ย
หัวสิล่ำนี่คือโอ้ย
มันก็มี
จังได๋อ้ายจังได๋อ้าย
พัฒนาก็พัฒนาแหล้วพัฒนามองยองบ่ใหญ่น่ะ
พัฒนาบ่ยอกบ่ย่อย
มายับมาใหญ่นั่นแหละ
โอ้
มันเทียบกันบ่ได้ดอกเทียบกันบ่ติด
เพิ่นบอกว่าอย่าไปเทียบกันเด้ออ้ายเด้อว่าซั่นนะฮะสิ่งที่เทียบแล้วเกิดความบ่ดีอย่าไปเฮ็ดและตอนนี้ข้อยอยากถามเจ้าดิ
แม่น ฮะ
ตอนนี้อ้าย ประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่า มีการขัดแย้งกันทาง ชายแดนเด้อ้าย
แม่นแม่นแม่น
ชายแดนทางการทหารอ้ายอยากให้กำลังใจทหารจังไดแหน่
โอ้จริงๆก็ อยาก
จังไดล่ะ
อยากให้กำลังใจ
อ้าว
ทั้งสองฝ่าย
โอ้
เออเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย
คือวางสัน อืม
อยากให้เจรจากันแบบ
สันติหน่อยเนาะ
ให้มันสันติ
บ่ให้เกิดการแบบ
แม่น
แบบว่ากระทบกระทั่งกันสูญเสียเนาะ
กระทบกระทั่ง แม่น
เป็นกำลังใจให้ทหารไทยเนาะพี่น้องเนาะในการสู้ในการ
แม่น
เอ่อปฏิบัติหน้าที่นะรักษาอธิปไตยเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทหารคนไทยเฮาก็ยังเฮ็ดหยังให้บ่หลาย
แม่นแม่นแม่น
ตอนนี้เฮาก็ถือว่าเฮาอยู่ประเทศไทยนะเฮาอยากตอบแทนประเทศไทยสิ่งที่เฮาอยากคิดได้คือถ้าประเทศไทยต้องการเฮาไปซอยเฮาก็ยินดีนะตอนนี้
แม่นแม่นแม่น
ยินดีในการที่อยากจะซอยเหลือเนี่ยและนี่คือถนนที่บอกกันว่าเป็นถนนในเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะฮะบ่าวทอง้
โอ ยงามอีหลีงามแฮง
งามจังไดล่ะ
มันทั้งงามทั้งโอ้โหซื่อพร้อมเด้
โอ้โห
โอ้ยสนามบินก็ยังบ่ท้อเด้
สนามบินก็ยังบ่ทอ
ว่าบ่ เออว่าเรื่องความตรงเรื่องความซื่อเด้
ปานนั้นผลมาบ่ทองเจ้า
ตรงดิ่งเลยแม่น
โพดโพ
อีหลี
เว้าเกินมั้งนี่อวยเกินมั้งเจ้าเนี่ย
อ่ามันบ่แม่นอวยเกินนี่มันเกือบเท่าสนามบินเลยเด้
อือหือ
เออความยาวนะความตรงนะ
ในใจเจ้าถ้าว่าถนนเส้นนี้ถ้าจะเอากลับบ้านไปได้ม้วนกลับไปได้จะสิเอาไปบ่
เอาไป
ว้ายเพิ่นสิให้อยู่บ่คนไทยถามสิคนไทยเด้อให้อยู่บ่ให้อยู่บ
เอาไปเด้ถ้าเอาให้นะ
่ เอา เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
ว้ายก็สิเอาไปปู
อ๋อ
ไปบ้านนี่แหละ
เอาไปปูเอาไปบ้านสระเลยเนาะ
แมน
บ้านสระไว้ไว้ไว้บ้านเนาะ
แมน
เพื่อสิได้ใส่ดีๆใส่งามๆนะฮะและนี่ก็คือถนนในเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยบ่าวโบ้ได้มาเห็นแล้วกับบ่าวทองได้มาเห็นแล้วถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยสุพรรณบุรีชัยนาทนั่นเองโอ้โห
แมน แมน อ๋อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สะออนเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนถนนที่สวยที่งามที่สุดในประเทศไทยโอ้โหเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนเห็นแล้วก็อึ้งเลย
ถนนก็แค่ธรรมดาเนี่ยทองถนนก็แค่ถนนธรรมดาคนไทยเพิ่นบอกว่าเห็นอยู่ทุกวันเห็นอยู่ทุกมื้อและเป็นหยังหนุ่มลาวบ่าวทองหนุ่มลาวบ่าวโบคือจังออนซ่อนพิเศษคือออนซ่อนพิลึกพิลั่นแท้คือจังอวยคักอวยแน่แท้ประเทศไทยนี่มันเป็นจังไดบ่าวทองมันเป็นจังได
มันบ่แม่นอวยคักเด้อันนี้มันของจริงของแท้อีหลีเด้
โอ้โห
อันนี้ตั้งแม่นปูนคักๆปูนอีหลีอลอนี่เด้
โอ้โห
นี่ปูนคักๆเลยแหละนี่
บ่าวทองกัน บ่าวทองก็ได้เห็นแล้วก็เว้าตามความที่เราเห็นนี่แล้วบ่ตั๋วได้บ่าวทองเนี่ย
เออ แม่นบ่ตัวนี่ถนนอีหลีอลอถนนปูนคักๆเลยนี่
อือหือ
ชัดเจนชัดแจ๋วเลยเด้นี่
บอกใกล้หลายย่าห่างพี่น้องเอ๋ยนะขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้พวกเขาได้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะคลิปวิดีโอนี้มักหลายถือใจหลายมีความสุขหลายนะฮะฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไปไปกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวทองกับบ่าวโบกันแล้วกันสนับสนุนพวกเขาสองคนโดยการมากดขามโฆษณากันแล้วกันบ่าวทอง
แม่น แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีไปแล้วไปแล้วโอ้โห
สำบายดี